สวัสดีค่ะ พบกับช่อง katin channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเขื่อนระบำ หรือชาวจังหวัดอุทัยธานี เรียกว่าเขื่อนทับเสลานะคะ อยู่พื้นที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี เป็นแหล่งทรัพยากรน้ำนะคะของเกษตรกรพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ วันนี้เราพามาชมเขื่อนระบำช่วงเวลายามเย็น เป็นแหล่งธรรมชาติที่เงียบสงบร่มรื่นมาก ช่วงที่ขับรถผ่านเข้ามาก็จะเป็นทางมีแต่สองข้างทางจะเป็นป่าธรรมชาติมากนะคะ ช่วงเรามาจะเป็นช่วงเย็นนะคะ ประมาณหก ห้าหกโมงค่ะ เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินพอดี ก็จะสวยงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เขื่อนระบำนะคะ เหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อนมากางเต็นท์นะคะ ช่วงกลางคืนจะเงียบสงบ เหมาะสำหรับคนที่ขาลุยๆนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเตรียมอาหารเตรียมอุปกรณ์มาให้ครบนะคะ กางเต็นท์ที่นี่ก็สามารถเลือกลานกางได้เลย จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตรงไหนเหมาะเราก็สามารถกางได้เลย จังหวัดอุทัยนะคะ เป็นจังหวัดที่เอ่อเป็นทางผ่านของหลายๆท่านนะคะ ใครจะมาอุทัยจะต้องตั้งใจมานะคะ ถึงจะถึงจะถึงจังหวัดอุทัยธานี ถ่ายภาพบรรยากาศ สวยๆ ธรรมชาติมาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ชาว YouTube กันนะคะมีเมฆเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ไม่ตกนะคะ ก็สวยงามเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง katin channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอสวัสดีค่ะ